คันนี้ราคาเปิดตัวเกือบสามล้านเจ็ดเลยนะครับ คันนี้ยังมี warranty เข้าศูนย์ BMW Thailand ได้ทั่วประเทศ จนถึงเดือนสิงหาปี เจ็ดสิบ กันอีกต่างหาก มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับ รถปี สิบเก้า วิ่ง แปดหมื่น กว่าโล ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษเอาไปเลยส่วนลดอีก หนึ่งแสน บาท สวัสดีครับ ผมไอ A-Car Premium วันนี้ผมมีรถ เอส ยู วี จากค่าย BMW อยากจะนำเสนอเพื่อนๆ อีกหนึ่งคันนะครับ เนื่องจากว่าพักหลังเนี่ยผมรีวิวแต่ Benz จี แอล ซี นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมนำคู่แข่งมันมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยก็คือเจ้าคันนี้เลยครับ BMW X สาม สองศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยและที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับ ไมล์ไม่ถึง หนึ่งแสน โล เพราะคันนี้เพิ่งจะใช้งานมาเพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ รถปี สิบเก้า วิ่ง แปดหมื่น กว่าโล ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ รับประกันไมล์แท้แน่นอนไม่มีการกรองไมล์ใดทั้งสิ้นนะครับ เจ้าคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะครับ ไม่ใช่ปลั๊กอิน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเราตัดทิ้งไม่ได้เลยนะครับ แถมอัตราการกินน้ำมันของมันเนี่ยสามารถไปได้ถึง สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับขนาดรถแล้ว ส่วนเรื่องเครื่องยนต์และช่วงล่างเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เพราะรถเนี่ยมันวิ่งมาไม่เยอะนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือเจ้า บี เอ็ม คันนี้ยังมี warranty เข้าศูนย์ BMW Thailand ได้ทั่วประเทศ จนถึงเดือนสิงหาปี เจ็ดสิบ กันอีกต่างหาก เรียกได้ว่าขับกันยาวๆสบายใจทุกเส้นทางอย่างแน่นอน ไปครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรอบๆตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าจะมีสภาพสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าจะเป็นชุดแต่งเนี่ย เป็นชุดแต่ง M Sport แท้จากโรงงานรอบคันนะครับ กันชนลาย M Sport นะครับ ส่วนล้อของเขาเนี่ยจะเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ยางติดรถชุดนี้จะเป็นยางปี ยี่สิบสาม นะครับ ดอกยังแน่นๆอยู่เลย คันนี้มีเซ็นเซอร์หน้าหลังมาให้ ส่วนประตูทั้ง สี่ บานเนี่ยจะมีระบบ Keyless มาให้เพื่อนๆ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านท้ายของเขาเนี่ย ฝาท้ายไฟฟ้าของเขามีระบบ Kick Sensor มาให้ด้วยนะครับ ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องโดยสารกันบ้าง สำหรับภายในของเจ้า เอ็กซ์ สาม นะครับ ออปชั่นถือว่าค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยกันก่อน พวงมาลัยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยทรง M Sport แท้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้มี Cruise Control มาให้เป็น Adaptive Cruise Control แล้วนะครับ มี Paddle Shift มาให้ Speed Limit ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มี Heads Up Display มาให้ด้วย สำหรับจอกลางนะครับ ตัวนี้เป็นจอระบบ Touch Screen แล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้แบบไร้สายนะครับ โทรเข้าโทรออก ฟังเพลงดูแมพทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ คอนโซลกลางอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยงามมากๆนะครับ ปุ่มต่างๆไม่มีลอกเลยนะครับ ออปชั่นต่างๆ ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดขึ้นเขาลงเขา โหมดการขับขี่ เบรกมือไฟฟ้า เกียร์ไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ เนื่องจาก เอ็กซ์ สาม คันนี้มันเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภายในของเขาจะมีซันรูฟมาให้นะครับ ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีปุ่ม เอส โอ เอส ให้นะครับ เผื่อเพื่อนๆประสบอุบัติเหตุ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มตรงนี้ก็จะมีศูนย์บริการโทรเข้ามาเพื่อนๆในทันทีนะครับ แล้วอีกหนึ่งออปชันที่ผมค่อนข้างเนี่ยชอบมากๆใน เอ็กซ์ สาม คันนี้นะครับก็คือระบบกันลืมกันลืมอะไรคือกันลืมโทรศัพท์นั่นเองนะครับเวลาเพื่อนๆชาร์จโทรศัพท์ไว้ตรง wireless charge นะครับแล้วเพื่อนๆดับเครื่องยนต์ลงจากรถเนี่ยถ้าเพื่อนๆลืมเอาโทรศัพท์ออกตัวหน้าจอจะแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับว่ายังไม่เอาโทรศัพท์ออกจากแท่นชาร์จ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเนี่ยจะมี Memory Seat มาให้นะครับตามพวกคอนโซลแผงประตูเขาก็จะมีไฟ Ambient Light มาให้รอบคันเลยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมห้องผู้โดยสารแถวที่สองกันบ้าง สำหรับห้องผู้โดยสารแถวที่สองของ เอ็กซ์ สาม นะครับผมว่าทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมองศาการนั่งนะครับมันไม่ตั้งตรงจนเกินไปเวลาเพื่อนๆนั่งเดินทางไกลๆเนี่ยลดความปวดเมื่อยได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวท็อปพอมันมีสลูปแล้วเนี่ยเวลาเรานั่งห้องผู้โดยสารแถวที่สองนะครับจะรู้สึกว่า บรรยากาศภายในห้องตัวรถเนี่ยมันดูโปร่งดูกว้างนะครับไม่อึดอัดออปชั่นก็ให้มาค่อนข้างจะจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ม่านบังแดดแอร์หลังเนี่ยเราปรับอุณหภูมิปรับความเร็วลมตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนเบาะหลังเนี่ยก็จะมีตัวล็อกคาร์ซีทมาให้สำหรับบ้านไหนที่มีเด็กนะครับส่วนที่วางแขนของเขาตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำเล็กๆมาให้เช่นกัน ไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้างดีกว่า สำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับก็จะตามสไตล์รถ เอส ยู วี นะครับให้มาค่อนข้างที่จะกว้างนะครับคันนี้บุ๊กคู่มือกุญแจครบถ้วนนะครับ สำหรับท่านไหนเนี่ยที่ขนของเยอะๆเบาะตอนหลังของเขาสามารถพับเก็บได้นะครับ สำหรับราคานะครับคันนี้ราคาเปิดตัวเกือบสามล้านเจ็ดเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเสนอขายในราคาสุดพิเศษบอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยหน้าร้านผมตั้งอยู่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับแต่วันนี้ผมจะมาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเอาไปเลยส่วนลดอีก หนึ่งแสน บาทเท่ากับคันนี้จะเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้ไม่แพงนะครับอย่าลืมนะครับรถวิ่งไม่ถึง หนึ่งแสน โลและยังมีวารันตีเข้าศูนย์ บี เอ็ม ได้ถึงสิงหาปีเจ็ดสิบนี่ต่างหากท่านไหนสนใจช้าไม่ได้แล้วนะครับบอกเลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานอย่างแน่นอนสนใจแอดไลน์มาคุยได้นะครับที่ไลน์แอด เอส เอ คาร์ Premium สำหรับวันนี้สวัสดีครับ